สวัสดีค่ะ กิฟซ่าชิสุนะคะ วันนี้เรามาโชว์น้องชิสุแท้ที่ว่างจากเกือบห้าสิบคนนะทุกคนตอนนี้ว่างแค่เจ็ดป่วนนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนะ มีทั้งเด็กหญิงเด็กชายเลยนะคะ คนนี้เป็นเด็กชายค่ะ จะเป็นโทนขาวน้ำตาลเนาะ คนนี้จะเป็นน้องหมีขาวของเรานะคะ เป็นเพศผู้เหมือนกันค่ะ น่ารักมากเลยหน้าซาลาเปาเลยนะคะ อันนี้เป็นลิงนะกำลังปีนเลยเนี่ย อยากดูคนไหนอีกนะคะ คนนี้ก็เป็นเพศผู้ค่ะ นี่หล่อมากเลย เดี๋ยวมาดูตัวเมียกันบ้างนะคะ สไตล์แพนด้าเนาะนี่ ขาวดำนะคะ หลังขาวเลย โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่ลูกใช่ใช่ เออเออ คนนี้นะคะ คนนี้น้องเป็นผู้หญิงนะ น่ารักมาก แล้วเราก็จะมีตัวป่วนอยู่หนึ่งคนนะคะ ที่แบบว่า นี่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  คนนี้เลยนะ ยกแล้วยกอีกนะ เพราะว่าตัวเองอะเด่นสุดนะคะ แล้วก็นี่มาดูคนนี้บ้างนะคะ